ส่วนเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนี้ อย่าให้ผมพูดเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ อ้าวแล้วกูจะเอาแม่กุญแจไปทำไมเนี่ย <laughs> What the fuck ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็นานแล้วนะ นานแล้วนานมากๆนะครับที่ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ อ้าวคุณกูไม่เอากุญแจไปแล้วกูจะล็อกรถยังไง โทษทีนะฮะทุกคนนะครับ <laughs> เบอร์นิดนึงนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Biker Thailand นะฮะ วันนี้อยู่กับผมเบบี้เกอร์เบบี้กันเดิม สวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีทำไมต้องสองรอบ <laughs> โอเค เดี๋ยว บอกก่อนนะครับวันนี้ว่าจะเอารถไปล้างนะครับนี่ดูสภาพแบบ ต้องจอดขึ้นสแตนไว้นะครับเพราะว่าไม่ได้ขี่เลยนะครับกลัวยางมันจะเสีย <coughs> ก็ เอารถไปล้างหน่อยฝนก็จะตกละ แต่ เดี๋ยวเราวอร์มเครื่องก่อนนะครับ รถโสโครกมากก็ตั้งใจว่าจะเอาไปล้างแล้วก็คลุมผ้าเก็บไว้เลยนะครับ โอ้ คิดถึงเสียงท่อจังเลย โอ้ คิดถึงนะครับ ไม่ได้ขี่ประมาณ3 ปีแล้วนะ เอาสแตนลงก่อน ฝนมาแล้วทุกคน ฝนมาแล้วจริงจังนะครับ เดี๋ยววอร์มเครื่องกันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ จะไปร้านล้างรถละ ตอนแรกกะว่าจะไปล้างที่ เลสไลน์นะครับแต่ว่าเลสไลน์ไม่รู้เปิดหรือยังนะเลสไลน์เขามีบริการล้างรถด้วยนะฮะนี่แล้วก็เขาก็ทำเบาะให้เราด้วยสุดยอด เบาะสวยมากนะครับดูอันนี้เป็นผ้าอาคันทาร่านะเอ๊ะขายของตลอด ออกโอ้โห อันนี้รถมันหนักหรือยาง ลมยางมันอ่อน โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยทุกคนคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ นะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับสถานการณ์ตอนนี้ ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ มา อยากฝากบอกทุกคนนะครับว่าให้ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ มันล้างมือบ่อยๆนะครับ ทุกคน ล้างมือสวมแมสนะครับก่อนออกจากบ้านก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนครับปกติผมก็ไม่ออกนี่ผมไม่ออกจากบ้านมันนานมากแล้วนะฮะ แต่วันนี้มันจำเป็นนะครับรถสนิมจะแดกแล้ว <laughs> คือถ้าไม่เอาไปล้างนี่คือสนิมกินเลยนะครับทุกคนครับ ก็เลยต้องเอารถไปล้างหน่อยเพราะฝนมันตกแทบทุกวันเลยนะ เอารถไปล้างแล้วก็มาเก็บ นะ แล้วก็แทบจะไม่ได้ขี่เลย ขับแต่รถยนต์นะครับ มันไม่ได้เที่ยวไงครับทุกคนครับ มันไม่ได้เที่ยวก็เลยแบบ เราไม่ได้เอารถออกอ่ะไม่อยากออกอ่ะมันไม่ใช่ไม่อยากออกอยากออกแต่มันไม่รู้จะไปไหนมันไม่มีใครเขาไปไหนกันนะครับทุกคนครับ แต่ วันนี้ก็ถือว่าเรามา ระบายอารมณ์กันสักหน่อยนะกับสถานการณ์โควิดแบบนี้ที่เราออกไปไหนกันไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเวลานิดนึงนะฮะเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันมีฝนมันไล่มาละ แต่น่าจะไม่นานนะครับน่าจะตกแป๊บเดียว เพราะว่าถ้าตกนานนี่คือกลับมาก็เละเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือภาวนาอย่าให้มันตกนาน เข้าข้างตัวเองนะครับ นะทุกคนนะก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ อย่าห่างหายไปเลยใครเข้ามาดูก็แวะมาคอมเมนต์ทักทายกันบ้างนะครับ จะได้รู้ว่ายังมีคนดูอยู่นะช่อง Crazy Biker นะยังไม่ได้เลิกทำนะ <laughs> วันนี้ขอเฟียวฟ้าวสักวันนะ เดี๋ยวนะทุกคน นี่มันสถานการณ์โควิดนี่มันสถานการณ์ล็อกดาวน์จริงหรือเปล่า ทำไมรถมันเยอะจริงเลย คือผมเข้าใจว่ารถมันจะน้อยกว่านี้นะครับทุกคนครับ คือไม่ได้ออกนานมากจนไม่รู้เลยว่าสภาพบ้านเมืองนี่เป็นยังไงนะทุกคนเนี้ย รู้สึกว่า เราต้องเข้าข้างหน้าเนี่ย ใช่ไหม แน่นอนจริงเฮ้ยพี่นี่มันทางออก โอ้โห <laughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไปว่าเขาอีก อยู่เฉยดิ <laughs> นี่ทางออกอยู่นี่พี่เขามาออกทางเข้า โหรถเยอะมากทุกคน นี่มันโควิดจริงวะเนี่ย คนดูแลตัวเองด้วยนะครับนี่คือเป็นห่วงจริงเลยนะ คือเอาเป็นว่าทุกวันนี้ตื่นมานี่ห่วงสุขภาพตัวเองก่อนเลยนะครับว่าตื่นขึ้นมาแล้วจมูกยังไม่กลิ่นยังไม่ไอยังไม่อะไรนี่ก็ถือว่าโชคดีสุดแล้วนะ ส่วนเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนี้ อย่าให้ผมพูดเลยแล้วกันนะ <laughs> ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมอิกนอนะผมไม่อิกนอนะครับถ้าใครที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวผมไม่อิกนอนะครับแต่ผมไม่อยากพูดออกคลิปนะ <laughs> เดี๋ยวมันยาว โอเคนะครับทุกคนเรามาถึงร้านล้างรถกันละ เดี๋ยวเราต้องล้างรถกันก่อนนะครับรถแบบ สภาพโสมมไม่ไหวเลยจริงๆนะครับ ดูดิแบบน้องๆเขานั่งกันแบบ คือนั่งกันแบบ ไม่มีงานเลยไม่มีรถล้างเลยครับ โอเค สภาพ ล้างสีล้างโซ่ครับ อ่ะเราไปหาที่ปีกวิเวกนั่งรอดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย